สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Hilux REVO 2.4E นะครับ Double Cab เกียร์ธรรมดาครับ ปี 2017 คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 359,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ออกรถจัดโอน 10,000 บาท ค่าประกันกระจายตามความเป็นจริงนะครับ ผ่อน 6,800 ครับ 84 งวด หรือ 7,400 ครับ 72 งวด ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีนะครับ เกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยครับจัดทรงรองล้อมาหล่อแล้วครับ แม็กคอ18พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะสวยสะอาดครับ ไม่มีขาดไม่มีแตก วิทยุเดิมติดโรงงานครับ รองรับบลูทูธ AUX USB ครับผม แอร์แบ็กคู่นะครับ รถสวยๆครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลเมตรนะครับ บอดี้บางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เครื่องเกียร์ปกติครับ ขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้ว จะดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกซอยน้อยนนทบุรี สนใจโทร 061-443-2829 ครับ รับประกันครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับผม